สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมิตาตันติพิษณุ ชื่อเล่นลูกหมู วันนี้ลูกหมูนะคะ จะพาทุกท่านมาชมโครงการบ้านเดี่ยวระดับ Super Luxury โครงการ Issara Residence Rama 9 ภายใต้การพัฒนาและดูแลของบริษัท Charn Issara Development จำกัดมหาชน ผู้พัฒนาโครงการที่ประสบความสำเร็จกับอสังหาริมทรัพย์ หลากหลายรูปแบบ บ้านเดี่ยว คอนโดมิเนียม ศูนย์การค้า อาคารสำนักงาน และโรงแรมอีกมากมายค่ะ โครงการของเราตั้งอยู่บนถนนพระราม 9 ซอย 13 ห่างจากถนนพระราม 9 เข้ามาเพียงแค่ 400 เมตร ถือว่าเป็น location ที่ prime มากนะคะ ในอนาคตเราจะมีรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีส้ม สถานีประดิษฐ์มนูธรรม ห่างจากโครงการของเราไปเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ โครงการ Issara Residence Rama 9 นะคะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวระดับ Super Luxury อยู่บนที่ดินกว่า 9 ไร่ 2 งาน 35 ตารางวา และมีเพียงแค่ 20 หลังเท่านั้นค่ะ โดยตัวบ้านนะคะจะเริ่มต้นที่ 113 ตารางวา ไปจนถึง 209 ตารางวาเลยค่ะ ส่วนเผื่อฟังก์ชันการใช้งานนะคะ จะเริ่มต้นที่ 4 ห้องนอน 4 ที่จอดรถ ไปจนถึง 5 ห้องนอน 5 ที่จอดรถเลยค่ะ ถัดไปนะคะลูกหมูจะพาทุกท่านไปชมกับบ้านตัวอย่าง Type Acer นะคะ ซึ่งเป็น Type ขนาดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของทางโครงการเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะอยู่บนพื้นที่ดิน 130.40 ตารางวาค่ะ สามารถจอดรถได้ถึง 5 คัน และฟังก์ชันห้องนอนนะคะ จะมีถึง 5 ห้องนอนเลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่ตัวบ้านนะคะ จะพบกับบ้านขนาดใหญ่ค่ะ ออกแบบเป็นบ้านแบบกึ่งตัว C นะคะ ซึ่งทางโครงการจะมีการปลูก courtyard หรือว่าสวนเนี่ยตรงกลางไว้ให้ พร้อมต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้น ด้านหลังลูกหมูนี้เลยค่ะ ซึ่งก็คือจะเป็นต้นมั่งมี เป็นไม้มงคลนะคะ ที่เห็นด้านข้างของลูกหมูเนี่ยก็จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือยาว 17 เมตร กว้างที่ 3 เมตร 10 และลึก 1.2 เมตรค่ะ โดยทางโครงการนะคะ แจ้งว่าสามารถว่ายน้ำออกกำลังกายได้จริงค่ะ รั้วรอบบ้านของเราก็จะมีต้นไม้ปลูกไว้ให้ตลอดแนวรั้วอีกด้วยค่ะ ทางเข้าบ้านนะคะ เราจะทำเป็นทางลาด slope นะคะ หรือว่า Universal Design กับบันไดค่ะ slope เนี่ยเราสามารถรองรับรถเข็นวีลแชร์หรือรถเข็นเด็กไว้ในอนาคตได้ด้วยค่ะ ประตูบ้านของเรานะคะจะให้เป็นระบบ Digital Door Lock ของ Samsung ค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งตัว Finger Scan นะคะ หรือว่าการ์ดแล้วก็ Password อีกด้วยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่ในตัวบ้านนะคะ เราจะพบกับ foyer ขนาดใหญ่ค่ะ ที่มีขนาดกว้างขวาง เดินสบาย โดยที่ด้านข้างนะคะ เราสามารถ built-in เป็นตู้เก็บรองเท้าหรือเก็บสิ่งของได้อีกด้วยค่ะ ส่วนทางด้านข้างนะคะ ตลอดแนวทางเดินเนี่ยเราจะติดตั้งเป็นกระจกบานใหญ่ค่ะ ซึ่งลูกบ้านสามารถมองออกไปชมสวนและสระว่ายน้ำได้อีกด้วยนะคะ ทางโครงการยังได้ติดตั้งลิฟต์โดยสารขนาดใหญ่นะคะ จะเป็นลิฟต์ของ Mitsubishi สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 450 กิโลกรัมหรือว่า 6 ท่านนั่นเองค่ะ ซึ่งมอบความสะดวกสบายให้แก่ผู้อยู่อาศัยเป็นอย่างมากอีกด้วยค่ะ ถัดไปนะคะลูกหมูจะพาทุกท่านไปชมกับห้อง Living Room ค่ะ ซึ่ง Living Room นี้จะถูกผลักเข้าไปอยู่ในตัวบ้านนะคะ สร้างความเป็นส่วนตัวให้กับลูกบ้านด้วยค่ะ Living Room ของเรานะคะ จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ เราจะทำโถงสูงถึง 6.1 เมตรนะคะ สร้างความโปร่งโล่งสบายให้แก่ผู้อยู่อาศัยเป็นอย่างมากค่ะ อีกทั้งเรายังตกแต่งด้วยกระจก Full Height Window รอบบ้านเลยนะคะ เพื่อเปิดรับแสงธรรมชาติเข้าสู่ตัวบ้านได้อย่างง่ายอีกด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดกระจกทั้งสองข้างพร้อมกันนะคะ เราจะได้เกิด cross ventilation อีกด้วยค่ะ ซึ่งสามารถรับลมเย็นเข้าสู่ตัวบ้าน เหมาะสำหรับบ้านในเขตร้อนชื้นอย่างเราเป็นอย่างมากค่ะ ในส่วนบริเวณของ living room นะคะ เรายังสามารถจัดวางชุดโซฟาตัวใหญ่ได้อีกหนึ่งชุดเลยนะคะ และก็เพิ่มกับ recliner นะคะ ซึ่งเป็นเก้าอี้นวดค่ะ จะเป็นเก้าอี้ที่นำเข้ามาจากประเทศอิตาลีนะคะ ก็มูลค่ากว่า 500,000 บาทอีกเลยค่ะ ในส่วนถัดมานะคะ ก็จะเป็นบริเวณของโต๊ะทานอาหารค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางโครงการจัดไว้ได้นั่งได้ถึง 10 ท่านเลยนะคะ ก็คือมีความ connect กันกับบริเวณของ Living Room ค่ะ ชุดครัวนะคะ ทางโครงการได้จัดชุดครัวแบรนด์คุณภาพระดับโลกของ Blue Top ค่ะ ซึ่งจะนำเข้ามาจากประเทศเยอรมนีนะคะ และติดตั้งโดยบริษัทชนินลิฟวิ่งค่ะ รุ่นที่โครงการเลือกใช้นะคะ จะเป็นรุ่น B3 ค่ะ หรือแบบ Handleless ซึ่งใช้วิธีการในการสัมผัสเพื่อให้ลิ้นชักเปิดออกมานะคะ ภายในค่ะเราจะผลิตด้วยวัสดุจากไม้วอลนัทนะคะ และทำเป็นปริซึมค่ะ ซึ่งสามารถวางสิ่งของหรือว่าอุปกรณ์เนี่ยมาให้กลิ้งไหลไปมา อีกทั้งอ c เซสซอรีที่ทาง Blue Top ได้มอบไว้ให้นะคะ ซึ่งก็เรียกว่าครบครันและทางโครงการเนี่ยได้เรียกว่าให้ชุดครัวที่ครบมากกว่าโครงการอื่นแน่นอนค่ะ ถัดไปนะคะเมื่อเราเปิดประตูนะคะในฝั่งนี้ทั้งสองฝั่งเลย ก็จะพบกับ outdoor นะคะ terrace เป็น pool deck ขนาดใหญ่นะคะ เป็นที่พักผ่อนสำหรับครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ ที่นี่นะคะเรายังได้จัดบริเวณของ outdoor shower นะคะ ไว้ล้างตัวก่อนขึ้นลงสระไว้อีกด้วยค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ผู้ใช้งานนะคะ ถัดไปนะคะลูกหมูจะพาทุกท่านไปชมกับชั้น 2 ของตัวบ้านกันค่ะ ตามลูกหมูมาเลยค่ะ ในส่วนของบริเวณชั้น 2 นะคะ เราจัดให้มีถึง 3 ห้องนอนและ 1 Family Room ค่ะ ซึ่งทั้ง 2 ห้องนอนด้านนี้นะคะ เราจัดให้มีขนาดห้องนอนที่ใหญ่ค่ะ ซึ่งสามารถวางเฟอร์นิเจอร์นะคะ ได้ตามฟังก์ชันการใช้งานของลูกบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนนะคะ โต๊ะวางข้างหัวเตียง หรือว่าจะเป็นชั้นวางทีวี และมุมอ่านหนังสือทางด้านนี้ค่ะ ในส่วนของตัวห้องนะคะ เรายังจัดให้ติดตั้งให้มีกระจกเต็มบานนะคะ ลูกบ้านสามารถมองลงไปชมสวนและสระว่ายน้ำด้านล่างได้อีกด้วยค่ะ มากไปกว่านั้นนะคะสำหรับห้องนอนนี้เนี่ยเรายังได้เพิ่ม space หรือพื้นที่การใช้งานนะคะ ในส่วนของบริเวณห้องแต่งตัวหรือ walk-in closet นะคะ ซึ่งหลังนี้เนี่ยบ้านตัวอย่างเราได้จัด walk-in closet ที่สามารถแขวนเสื้อนะคะ ขนาดยาวเดรสยาวหรือว่าเสื้อขนาดสั้นได้ค่ะ เรายังอยู่ในชั้น 2 กันนะคะ โดยลูกหมูจะมาอธิบายในบริเวณของ foyer ค่ะ ตรงนี้ก็มีขนาดที่ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ สามารถเดินได้อย่างสบาย พื้นบริเวณชั้น 2 และชั้น 3 เนี่ยเราจะทำมาจาก Engineering Wood นะคะ เป็นพื้นไม้หน้าไม้โอ๊คค่ะ หนาถึง 14 มิลลิเมตรเลยค่ะทำให้เพิ่มความสวยงามให้กับตัวบ้านอีกด้วยนะคะ ถัดไปค่ะ ลูกหมูจะพาไปชมในส่วนของบริเวณห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งห้อง Master Bedroom เนี่ยก็มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเจอกับบริเวณของ Walk-in Closet นะคะ ซึ่งเราเพิ่ม space เพิ่มขึ้นนะคะ สามารถจัดวางเป็นตัว island ตรงกลางนะคะ เก็บ accessory ได้ค่ะ ถัดมาค่ะในส่วนของบริเวณห้องนอนนะคะ เราจัดให้มีบริเวณของเตียงนอน แล้วก็ living set 1 ชุดเลยนะคะ ซึ่งลูกบ้านหรือว่าเจ้าของห้องนี้เนี่ยสามารถ ใช้บริเวณนี้ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ทุกห้องนอนของที่นี่นะคะ เรายังจัดให้มีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยค่ะ อย่างห้องน้ำที่ลูกหมูอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำในส่วนของห้องนอน Master Bedroom ค่ะ ซึ่งทุกภายในนะคะ เราจะติดตั้งแบรนด์สุขภัณฑ์จากโตโต้นะคะ เป็นอ่างซิงค์ล้างมือ His and Her ค่ะ มาพร้อมกระจกบานใหญ่นะคะ พร้อมชั้นวางของให้อีกด้วยค่ะ โดยโถสุขภัณฑ์นะคะ จะมาจากโตโต้ Washless รุ่น Neoless ค่ะ ถัดไปค่ะ ส่วนของ Accessory Shower นะคะ ก็จะเป็นจากแบรนด์ Gohe นะคะ ทั้งตัว Hand Shower แล้วก็ Rain Shower เลยค่ะ มากไปกว่านั้นนะคะสำหรับห้องนอน Master ค่ะ เรายังมีติดตั้งตัวอ่างอาบน้ำ Bathtub นะคะของ Cash จากประเทศเยอรมนีค่ะ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแบบ Stand Alone นะคะ มอบความสะดวกสบายให้แก่ลูกบ้านในการใช้งานมากขึ้นด้วยค่ะ ถัดมาจากห้อง Master Bedroom นะคะ เราก็จะเจอกับบริเวณของ Pantry ค่ะ ซึ่งทางโครงการเนี่ยจะติดตั้งไว้ให้นะคะ อย่างบ้านตัวอย่างเนี่ยเราก็จะติดตั้งเป็นซิงค์ล้างจานหรือล้างแก้วนะคะ อีกทั้งยังมีการ built in ตู้เย็นนะคะ ด้านข้างนี้เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ลูกบ้านในการใช้งานค่ะ ถัดไปค่ะลูกหมูจะพาไปชมในส่วนของ Family Room นะคะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยเราจัดฟังก์ชันได้อย่างลงตัวค่ะ สามารถทำเป็นห้องนะคะสำหรับพักผ่อนของลูกบ้านดูนั่งเล่นดูหนังฟังเพลงได้อีกด้วยค่ะ ในส่วนของบริเวณชั้น 3 นะคะ ชั้นนี้เนี่ยทางโครงการออกแบบมาได้อย่างสวยงามมากเลยค่ะ โดยที่บริเวณตรงกลางตรงนี้นะคะ จะจัดเป็นห้อง living room อีกหนึ่งห้องค่ะ พร้อมกับโต๊ะทานอาหารนะคะ ที่จัดมาวางไว้เนี่ยก็คือค่อนข้างลงตัวเลยนะคะ อีกทั้งยังมีการวาง pantry นะคะ ติดตั้งเตาด้านใน ซึ่งสำหรับลูกบ้านในชั้นนี้เนี่ยก็คือสามารถทำเองได้เลยนะคะ เรียกว่า living room จุดนี้ทำมาเพื่อรองรับการใช้งานของผู้อยู่อาศัยชั้น 3 เลยค่ะ ถัดไปค่ะจะเป็นบริเวณของห้องนอนนะคะ ในชั้น 3 เลยก็จะมีขนาดห้องที่ใหญ่นะคะ ยังสามารถวางเตียง king size หรือ queen size ได้เช่นเดิมค่ะ ในส่วนความพิเศษนะคะของชั้น 3 นี้เนี่ยก็จะมีระเบียงที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะคะ สามารถวาง outdoor furniture นะคะ หรือว่าจะวางกระถางต้นไม้ปลูกต้นไม้เพิ่มสีเขียวให้กับตัวบ้านแล้วก็ห้องนอนด้วยค่ะ มาในส่วนสุดท้ายนะคะของบริเวณชั้น 3 กันค่ะ ก็จะยังเป็นห้องนอนนะคะ อีกหนึ่งห้องนอน ซึ่งก็จะมีระเบียงที่มีขนาดใหญ่เหมือนกับอีกหนึ่งห้องนอนฝั่งนู้นเลยนะคะ แล้วก็ห้องนอนนี้เนี่ยจะเป็นตำแหน่งของ Junior Master นะคะ ซึ่งภายในห้องน้ำเนี่ยจะมีบริเวณที่ค่อนข้างกว้างนะคะ สามารถวาง bathtub ได้1ตัวเลยค่ะ เมื่อออกมาสู่นอกตัวบ้านนะคะ ในบริเวณนี้เนี่ยเราก็จะมีอีกหนึ่งจุดสำคัญเลยค่ะ ซึ่งเป็นจุดสำคัญของตัวบ้านนะคะ อย่างแรกเลยที่จะเจอนะคะ ก็จะเป็นบริเวณของโซนซักล้างค่ะ ถัดมานะคะ เราจะติดตั้งครัวไทยไว้ด้านนอกตัวบ้าน โดยสาเหตุที่เราติดตั้งครัวไทยไว้นอกตัวบ้านเนี่ยเพื่อป้องกันเรื่องของกลิ่นอาหารนะคะ ที่จะไปติดกับเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านด้วยนะคะ และลูกบ้านเนี่ยสามารถยกอาหารขึ้นเสิร์ฟภายในตัวบ้านได้เลยนะคะ ติดกันกับครัวไทยค่ะ เราจะจัดห้องแม่บ้านนะคะ ไว้ถึง2ห้องนอนด้วยกัน และ1ห้องน้ำด้านในค่ะ ทางโครงการนะคะยังจัดให้มีอาคารคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยทั้งหมด 3 ชั้นเลยนะคะ ในส่วนของใต้ดินนะคะ หรือ basement เนี่ยของเราจะเป็นฝ่ายสำนักงานของฝ่ายนิติบุคคลค่ะ ชั้น 1 นะคะ จะเป็นบริเวณของฟิตเนส และชั้น 2 จะเป็นบริเวณของสระว่ายน้ำค่ะ เดี๋ยวลูกหมูจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมในส่วนของฟิตเนสที่ชั้น 1 กันเลยค่ะ ตามลูกหมูมาเลยค่ะ ในส่วนของชั้นนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณ fitness center เลยค่ะ ของทางโครงการที่จัดไว้ให้นะคะ โดยเครื่องเล่นทั้งหมดเนี่ยจะเป็นของแบรนด์ระดับโลกชั้นนำเลยนะคะ คือของ Technogym เป็นของประเทศอิตาลีค่ะ ซึ่งจะเป็นแบรนด์ที่โรงแรมระดับ 5 ดาวและ 6 ดาวนะคะ นิยมนำไปใช้กันด้วยค่ะ ถัดไปนะคะลูกหมูจะพาทุกท่านขึ้นลิฟต์ไปชมกันที่ชั้น 2 นะคะ ซึ่งจะเป็นชั้นที่มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ตามลูกหมูมาเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 นะคะ ของตัวอาคาร Clubhouse ค่ะ ก็จะเจอกับสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่เลยนะคะ จะมีความยาวอยู่ที่ 25 เมตร กว้างที่ 8 เมตร 45 และลึกที่ 1.2 ค่ะ อีกทั้งทางของโครงการนะคะ ยังได้แบ่งสัดส่วนของสระเด็กแล้วก็จากุซี่ไว้อีกด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความสะดวกต่อการใช้งานของลูกบ้านนั่นเลยนะคะ มากไปกว่านั้นนะคะ ในบริเวณชั้น 2 เนี่ยเรายังจัดให้มี shower room ค่ะสำหรับลูกบ้านนะคะ เพื่อมาเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าใช้ห้อง steam room ของเราได้อีกด้วยค่ะ นอกจากอาคาร Clubhouse ขนาดใหญ่ที่ทางโครงการได้จัดเตรียมไว้ให้กับลูกบ้านไว้ใช้งานนะคะ ทางโครงการยังได้จัดให้มีสวนส่วนกลางอีกหนึ่งจุดทางด้านหลังของโครงการด้วยค่ะ ซึ่งสวนที่นี่ของเรามีขนาดกว่า 200 ตารางวาหรือประมาณครึ่งไร่เลย ลูกบ้านสามารถเข้ามานั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยในช่วงเย็นได้ เพื่อรับชมบรรยากาศได้เลยค่ะ
Breeze drifting on by.
และทั้งหมดนี้นะคะ คือโครงการ Issara Residence พระราม 9 โครงการบ้านเดี่ยวระดับ super luxury จากบริษัท Charn Issara Development จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นโครงการที่ถือว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยของทุกครอบครัวเลยค่ะ หากท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัย หรืออยากจะนัดเข้าชมโครงการ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของทางโครงการ หรือ LINE @Official ค่ะ สำหรับวันนี้ลูกหมูขอลาไปก่อน ขอบพระคุณที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ
I feel.